ให้เขากิน
มาไม่เอา
เอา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 ใบไม้ให้กิน
เอาใบไม้ให้กินสิคะลูก
เอาใบไม้ให้หนอนกิน
เอามานะให้กิน
เอาใบไม้ให้หนอนกิน เดมี่เอาใบไม้ให้หนอนกิน
เอาใบไม้มาสิคะ
เอามามาให้กิน
สีเหลือง เนี่ยเขามีจุดๆด้วยหนึ่งสองสามสี่มีหัว
มา เอามา มาเอามา
อืมอะไรนี่ก็เอามือวางรอง
เอามา
เอาอะไรเนี่ยหนอน เออใส่เดมี่ หนอนอึ หนอนอึเนี่ยอึอึ หนอนอึ หนอนอึทำไงดีอะ หนอนอึทำยังไงอะเดมี่หนอนอึทำยังไงคะ หืมหนอนอึทำยังไง
อันนี้เช็ดหนอนเช็ดอือออก
เช็ดอึนะ <laughs> อึตก หืม หืมอันนี้อันนี้หนอนสีอะไรเดมี่หนอนสีอะไร หืมหืม หนอนอึใส่เดมี่ใช่ไหม หนอนมันทำอะไรเดมี่